สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ร้านดีจังตรงนี้อยู่สาขาที่ไหนครับ
ตรงนี้อยู่แถวหลัง ซอยโรงไฟฟ้าครับ แล้วก็ถนนประชาอุทิศจังหวัดภูเก็ต
ร้านนี้ ของเรามีจุดเด่นยังไง
ข้างในร้านเราก็จะ เน้นขายราคา20 25 บาท เน้นขายถูก <laughs> ก็ดูเขตที่มีชุมชน
ครับแล้วเวลาเลือกทำเลเลือกทำเลยังไงครับ
ที่ว่า ไม่จำเป็นต้องจอดรถได้ แต่ก็คือเน้นแบบ คนพลุกพล่าน ครับ ก็คือ เขาหาที่จอดก็เดินมาซื้อได้
ร้านนี้เปิดนานยังครับ
ก็เกือบ2 ปีแล้วครับ
หมายถึงเลือกดีจัง
<laughs> ชอบแบรนด์ <laughs> ดีจังครับ
และข้อดีของแบรนด์เราคืออะไรครับ
ก็สินค้าก็มีก็คุณภาพก็สมกับราคานะครับ มันก็โอเค
โปรโมทร้านของเราหน่อยมีสองสาขาของคุณสมชาย
สาขาแรกจะเป็นสาขาแถวสามกอง อยู่ใกล้ๆเยื้องๆกับ ตลาดทวีสมานครับ แล้วก็สาขาที่2นี้ก็อยู่ที่ซอยโรงไฟฟ้า ติดกับหมู่บ้านฉลองสุข ออฟฟิศฉลองสุขอะครับ
ครับอยากให้พูดถึงข้อดีของการซื้อแฟรนไชส์ดีจังทุกอย่าง20ครับ
ข้อดีของแฟรนไชส์ก็คือ เขามาจัดระเบียบร้านให้อะครับ แล้วก็สินค้าก็ถูกต้องตามกฎหมายครับ สินค้าก็มีคุณภาพดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ